เอสเผยความน่ารักน้องวาเลนติน่า แจกยิ้มสดใสหนูอายุ 10 เดือนแล้วนะคะพี่ๆ ขวัญใจอีกหนึ่งคนของพี่ๆสำหรับน้องวาเลนติน่า ลูกสาวสุดน่ารักของพระเอกหนุ่มผิวเข้มอย่างคุณพ่อเอสกันตพงศ์กับคุณแม่สาวชาวเยอรมันอย่างคริสติน่า ซึ่งบอกเลยว่าฉายแววสวยตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวทำเอาหลายคนที่เห็นแล้วหลงรักหนักมาก ซึ่งในตอนนี้น้องวาเลนติน่าเองก็เริ่มมีงานรีวิวสินค้ากับคุณพ่อบ้างเล็กน้อย เด็กอะไรก็ไม่รู้ นับวันยิ่งน่ารักสดใสขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณพ่อเอสถึงได้หลงรักลูกสาวคนแรกหนักมากขนาดนี้ ดูได้จากในอินสตาแกรมส่วนตัวที่คุณพ่อนั้น มักออกมาอัปเดตพัฒนาการของลูกสาว ให้พี่ๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แต่ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจสุดๆ เพราะตอนนี้น้องวาเลนติน่ากับคุณแม่ของเขา ได้บินไปพักผ่อนที่ประเทศเยอรมัน โดยที่คุณพ่อไม่ได้ตามไปด้วยทำเอาคุณพ่อนั้นคิดถึงลูกสาวและภรรยาหนักมากเลยทีเดียว อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อเอส ได้ออกมาอัปเดตพัฒนาการลูกสาวอย่างน้องวาเลนติน่าในวัย 10 เดือน ที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า "Hello from Germany PS I am turning 10 months old today. Yay! สวัสดีจากเยอรมันนะคะ ที่นี่สนุกมากๆเลยค่ะ หนูออกไปเที่ยวเล่นทุกวันเลย ปอลอวันนี้หนูอายุครบ 10 เดือนด้วยนะคะ" ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับ แห่เข้ามาชื่นชมความน่ารักของน้องวาเลนติน่ากันสนั่นไอจีเลยทีเดียว นั่นเองล่ะค่ะ